สวัสดีครับท่านผู้ชม อันเป็นที่เคารพรักยิ่ง คลิปนี้ผมกลับมาบ้านเกิดครับ กับภารกิจ BURIRAM MARATHON ปี 2566 หรือว่า ปี 2023 ซึ่งจัดเป็นครั้งที่ 7 ครับ นำบรรยากาศ ก่อนปล่อยจุดสตาร์ทครับวันนี้ ปล่อยตัวที่ 6:30 18.30 นี่เดี๋ยวเรามาดูทีมงานผมครับ ระดับ elite นะครับ คนอื่นเขานั่งสองแถวไปจุดปล่อยตัวครับ แต่สองคนนี้นี่ระดับ elite <laughs>
เดี๋ยวก็หมดแรงแล้วครับ เดี๋ยวก็หมดแรงก่อนชาวบ้านเขาแล้วล่ะครับ
นี่น้องเอกครับขาแรงวันนี้เวลาหวังเท่าไหร่
อ๋อได้3 ชั่วโมง 10ก็ดีใจแล้วครับผม
นี่จับตามองคนนี้นะครับ ทีมงานผม อีกคนหวังเวลาเท่าไหร่ครับ
ไปด้วยกันครับ ไปด้วยกัน
ไปเดียวกันกับเอกนะ โอเควิ่ง3 ชั่วโมง ต้นๆได้ไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวมาเฉลย ผมเองก็หวังสักเป็นมวยแทนไม่หวังเวลาครับ หวังมาสนุกกับกองเชียร์ นี่คนนี้ทีมงานอีกคนครับ บอลสู้ๆ โอเค สู้ๆสู้ๆ ไปดูบรรยากาศที่หน้าสนาม แข่งรถกันครับไป
หรือว่าจะเป็นจุดเช็คอินข้างในนะคะอย่างนี้แล้วขอต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ
แล้วเราก็มาถึงบริเวณทางเข้าครับ ขณะนี้เวลา
กองเชียร์ของเรานะครับพร้อมเต็มตัวเต็มใจรอเชียร์ท่านอยู่ข้างทางอยู่
17:25 ก็ประมาณ 5:30ครับ
นะครับบางคนบางท่านเห็นคุณตาคุณยายเวลาผมลงพื้นที่เนี่ยคุณตาคุณยายบอกว่าเมื่อไหร่จะมีการแข่งขัน
ค่ะ อ๋อ
อยากจะถือตะกร้าหมากนี่นั่งเชียร์อยู่ข้างทางเลย
รอมานาน เออใช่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 
แม่ หนาวหนาวผมเนี้ยบางคนก็นั่งผิงไฟ
ค่ะค่ะ
รอเชียร์
ค่ะ
นะครับรายการฟูลมาราธอนเนี่ยนะครับรายการมาราธอนเนี่ย
ค่ะ
นะครับที่จะเจอกันบริเวณสันเขื่อนสันอ่างเก็บน้ำเนี่ย
ค่ะ แล้วเรามีจุดบริการน้ำทุกระยะเลยนะคะ
ตลอดเส้นทางครับทุกระยะเป็นจุดปฐมพยาบาลตลอดครับ
ค่ะ เราไม่ต้องกลัวว่าคอท่านจะแห้งนะคะ
ใช่ครับ สวยงามตลอดเส้นทางครับสวยงามตลอดเส้นทางครับ
ก็ขอตัวไปวอร์มครับส่วนเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวมาเฉลย <laughs> ตอนเข้าเส้นชัยครับ ครับตอนนี้ผมก็เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ จะพามาดู บรรยากาศนะครับ <laughs> โอ้ย เข้าเส้นเสร็จก็สบายใจครับเฉลยเวลานะครับ อาจจะมืดหน่อยเนี่ยครับ ก็เกือบได้ New PB นะครับ เวลาจบที่ ยังดีซับ4นะครับ3:57 3:57นะครับ ถือว่า ก็ยังไม่หลุดซับ4ที่จริงผม คาดหวัง New PB นะครับต่ำกว่า3ชั่วโมงครึ่ง New PB ผมอยู่ที่3ชั่วโมง32 3ชั่วโมง32เมื่อ7ปีที่แล้วนะครับเมื่อจัดครั้งแรกที่ ปี 2017 โอ้เสียดายครับ ก็ซ้อมไม่ถึงก็โดนลงโทษไปครับ บรรยากาศนะครับวันนี้กองเชียร์เราจัดเต็มนะครับ <laughs> ก็ฮาฟแรก30 โลแรกวิ่งสบายนะครับคุมเพจไม่เกินเพจ5นะครับอยู่ที่4ไป 440 450ประมาณนี้ครับ มาจบชีวิตเอาที่โลที่32ครับฝันสลาย <laughs> เดินครับตะคริวรับประทาน โอเคครับบรรยากาศในครั้งนี้ก็โอ้สนุกสนานนะครับ คุ้มนะครับ สวรรค์ของนักวิ่ง นะครับนักวิ่งมีความสุขนะครับ ผมเองก็เซิ้งทุกสถานีนะครับตั้งแต่โล34ดูกันยาวๆครับนี่ เสื้อสีส้มก็ฮาล์ฟมาราธอนนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเส้นชัยนะครับอยู่หน้าสนามช้างนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็จบราตรีสวัสดิ์นะครับกลับไปเลียแผล <laughs> โอเคครับฝากถึงนักวิ่งมาราธอนนะครับถ้าท่านซ้อมไม่ถึง วิ่งทรมานครับจะบอกให้ ถ้าคิดจะวิ่ง42ก็คือท่านจะต้องซ้อมให้ถึงครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็บุรีรัมย์ปีหน้าครับไว้มาแก้ตัวใหม่ครับ คลิปนี้ขอสวัสดีครับงามๆ